ทดสอบไมล์ Toyota Vigo Champ เข็มวัดรอบขึ้นปกติ ไมเลจขึ้นปกติ ความร้อนขึ้นปกติ เกณฑ์น้ำมันขึ้นปกติ ตัวเลขขึ้นปกติ สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Toyota Vigo Champ มีปัญหาเรื่องไมล์อยู่นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 นะครับสำหรับคันนี้มาด้วยอาการเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ เข็มวัดรอบไม่ขึ้น อันนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้งานได้ทดสอบการวิ่งจริงนะฮะ หรือเลขไมล์ยันเรารับแก้นะฮะ บางคนว่าถามว่ากอทำไม บางคันมีปัญหาเรื่องเลขไมล์มันยันนะครับ คือวิ่งไปแล้ว909โทษทีครับ900,999เลยนะฮะ999,999จำเป็นจะต้องกอเพื่อจะให้ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่ากอเพื่อที่จะไปขายรถอย่างเดียวนะมันมี หลายอย่างนะครับสาเหตุ เนี่ยทดสอบให้ดูให้เห็นนะฮะว่าใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับหลังจากซ่อมแล้ว เข็มกิโลไมล์ขึ้นนะครับเข็มวัดรอบขึ้นปกติเลย โอเคครับลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ